เกือบสิบปีที่เรารับเหมาก่อสร้างเนี่ยผมรับทั้งตึกแถวบ้านเยอะแยะมากมาย การที่จะสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยคาดหวังไว้สูงผมจะทำยังไงให้เกินความคาดหวังเข้าไปอีก จริงๆแล้วคนเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้ทำงานเพื่อเงินเพื่อทองหรือเพื่อใครทั้งนั้นผมทำงานเพื่อความสำเร็จของงานเท่านั้นเอง
แต่ถ้าย้อนไปเมื่อตอนเด็กๆนะฮะคุณสุรชัยเนี่ยเป็นคนยังไงเป็นคนที่สนใจในเรื่องความหรูหราอลังการของบ้านหรือเปล่า
ถ้าพูดถึงวัยเด็กนี่ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงว่าไปแล้วก็เหมือนเด็กบ้านนอกคนหนึ่งผมเกิดอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีฐานะถือว่าคือคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ให้เรารู้หรอกว่าว่าฐานะก็ไม่ค่อยดีนักนะครับเท่าที่จำความได้ก็เห็นคุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักแล้วเช้าๆตื่นขึ้นมาก็เห็น
ครับ
รถบรรทุกคันใหญ่ๆเอาน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆมาส่งที่บ้าน คุณพ่อก็ตื่นแต่เช้ามืดขนน้ำแข็งเราเห็นก็ก็อดไม่ได้เพราะเราเป็นลูกชายคนโต
ครับ
หกเจ็ดขวบก็มาช่วยคุณพ่อถือกระสอบบ้างนะครับสายๆหน่อยก็ไปช่วยคุณพ่อส่งน้ำแข็งเสาร์อาทิตย์ก็ต้องถีบจักรยานส่งน้ำแข็งคือผมถีบจักรยานส่งน้ำแข็งตั้งแต่ขายังถีบไม่ไม่ไม่รอบจักรเลยครับ
ครับ ฮะฮะปั่นมันไปปั๊บรอให้มันกลับมาถีบมันอีกทีอารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่กระแตกกระแตกกระแตกอย่างเงี้ยนะ
ตอนนั้นเราเราเรียนในสายไหนอยู่ฮะ
ผมเนี่ยก็ชอบคณิตศาสตร์ชอบฟิสิกส์ก็ถูกให้ไปเรียนวิศวะโดยปริยายก็จบออกมาแนวนี้ก็ดูท่าทางก็ลุยๆดีรุ่นพี่ก็สอนมาว่าต้องไปทำงานอยู่หน่วยงานก่อสร้างต้องไปคุมงานเจอคนงานก็คิดมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะเป็นแบบนี้แต่ก็พอมาทำงานจริงมันมากไปกว่านั้นเคยกระทั่งว่าลูกพี่เขาทิ้งหน้างานไว้ให้
อืม อืม
บอกเออสุรชัยคืนนี้สั่งคอนกรีตมาเทห้าคิวคือถ้าเกิดคืนนี้ไม่เทพรุ่งนี้จะทำงานต่อไม่ได้ผมก็โอเคไม่มีปัญหา พอจะสั่งคอนกรีตเข้าจริงๆคอนกรีตเขาว่าคืนนี้ส่งให้ไม่ได้ทางออฟฟิศคุณยังไม่ได้จ่ายเงินผมเอาละสิทำไงดีคือผมคิดมาคิดว่าถ้าผมผมโอเคไม่ได้ก็คือไม่ได้ไม่รู้อะไรนะครับทำให้ผมมันมันมันยังไม่จบแค่นั้นผมว่าไปตามก็บอกคนรถนั่งรถไปตามที่แผ่นปูนเลย
อ่า
ช่วยปล่อยให้ผมหน่อยถ้าผมไม่เทวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำงานต่อไม่ได้เขาบอกไม่ได้จริงๆเขาไม่มีอำนาจผมบอกช่วยเถอะผมมีทางไหนบ้างเออมีทางเดียวคือซื้อสด เท่าไหร่รถหนึ่งก็ห้าพันบาทผมจำได้ว่าที่นิ้วผมมีแหวนทองคำอยู่หนักบาทหนึ่งพอดี
ครับ
บาทหนึ่งห้าห้าพันบาทในสมัยนั้น ผมก็ถอดแหวนเขาเอาไปผมขอคอนกรีตเขาเขามองหน้าผม ในช่างเอาคืนไปก็แล้วกันเดี๋ยวผมโหลดคอนกรีตให้เออเขาก็ซื้อใจเราเหมือนกัน
เออคือต่างคนต่างซื้อใจกันเนอะ
ใช่ครับก็เป็นนั้นว่าคืนนั้นได้เทคอนกรีต งานก่อสร้างผมยังไม่เคยเห็นงานก่อสร้างอะไรที่แก้ปัญหาไม่ได้จะเป็นจะตายยังไงก็แก้ได้แต่ค่อยๆคิดแล้วก็ทำงานทีละ step วันนี้ทุกคนบอกว่า Imperial House มาเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยแต่ไม่ได้หมายความว่าผมไม่มีคู่แข่งผมต้องแข่งกับตัวเอง ผมเองผมไม่หยุดผมจะพัฒนาให้เขารู้ว่าเหนือกว่านี้มันยังมีอีก ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่งานก่อสร้างค่อนข้างบูมยุคที่กำลังฟองสบู่กำลังจะ
โอ้โหกำลังขึ้นกำลังขึ้นขึ้น
กำลังจะกำลังขึ้นเลยงานก็เข้ามาเราก็คิดว่าเราเก่งรับงานมาเยอะแยะมากมายคืองานก่อสร้างเนี่ยน่ากลัวตรงที่ว่าเวลาเรารับงานเข้ามาเนี่ยเราเบิกเงินก่อนทำงานส่งที่หลังถ้าคนที่ไม่ควบคุมให้ให้ให้ดีๆเนี่ยสุดท้ายมันก็จะมีปัญหาผมก็ติดกับตรงนี้เหมือนกัน
ดีๆ
เงินเข้ามาไปซื้อที่เก็งกำไรไปซื้อหุ้นโอ้ยฟองสบู่ก็ใกล้จะแตกแล้วตอนนั้นเราก็ไม่รู้ตัวธนาคารปล่อยกู้แพงแค่ไหนก็กู้คือจำได้ว่าตอนนั้นผมเคยจ่ายดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละยี่สิบเอ็ดกู้จนไม่มีเงินจ่ายดอกให้ธนาคาร
อ๋อ ครับ
โชคดีอีกเหมือนกันว่าช่วงนั้นได้เรียนในระดับปริญญาโทในเรื่องการบริหารธุรกิจมา
นั่นคือ เอ็ม บี เอ
ครับผมคือจริงๆบริษัทเนี่ยมันไปก่อนที่จะจบแล้วช่วงนั้นเขาสอนให้ระดมทุนถ้าคุณจะกลับมาคุณต้องระดมทุนขึ้นมาใหม่ผมก็เขียนแผนธุรกิจขึ้นมาใหม่เราก็เอาผลงานในตลอดระยะเวลา
ในการที่เราเขียนเนี่ย
เกือบสิบปีที่ที่เราเคยทำมาคือสมัยก่อนเนี่ยผมรับเหมาก่อสร้างเนี่ยผมรับทั้งตึกแถวบ้านโรงงานเยอะแยะมากมาย
ทุกอย่าง ฮะ
แต่ผมก็เอาผลงานที่เป็นเฉพาะบ้านเข้าไปในแผนธุรกิจของผมจบออกมาแล้วก็เปิดตัวบริษัท The Emperor House งานแรกที่ผมได้เป็นงานที่หลังจากฟองสบู่แตกแล้วมีลูกค้าที่กล้าสร้างบ้านกับผมเนี่ยสมัยนั้นบ้านหลังแรกรู้สึกจะสี่สิบกว่าล้านแต่ลูกค้าบอกผมว่าไงรู้ไหมฮะสี่สิบกว่าล้านเนี่ยลูกค้าสร้างบ้านหลังนี้ได้ฟรีผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงฟรีเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ส่งออกพอค่าเงินมันเปลี่ยนเขาก็ได้เบิ้ลยี่สิบห้าเป็นสามสิบห้าหรือสี่สิบบาทเนี่ยส่วนต่างสมมุติว่าเขาขายได้หนึ่งล้าน ยู เอส เขาก็มีส่วนต่างเข้ามาอีกยี่สิบกว่าล้านเพราะฉะนั้นบ้านนั้นเขาได้ฟรี
ได้ฟรี
เอออย่างนี้แสดงว่าช่วงนั้นผู้ส่งออกก็คงดีก็ก็ยังมีช่องว่างถึงลูกค้าไม่เยอะแต่ลูกค้าของผมเนี่ยมีกำลังซื้อสูงมาก เวลาบ้านกว่าจะเสร็จขึ้นมาแต่ละหลังเนี่ยมันต้องทุ่มเทมากมันยาก บ้านพวกนี้มันจะมีเอกลักษณ์แล้วผมคิดว่าผลงานพวกนี้จะอยู่ต่อไปอีกหลายหลายสิบปี ผมกล้าพูดได้ว่าบ้านพวกนี้เนี่ยผมสร้างทั้งนั้นมันเป็นความภูมิใจลึกๆ